มันคืออะไรครับ
วันนี้ เมนูเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเนาะผัดกะหล่ำวุ้นเส้น นี่ก็มีหมูสับ วุ้นเส้นกะหล่ำหัวบักเอกเนาะ <laughs> นี่กะหล่ำบ้าน แล้วก็มันเยอะไปเราก็เอา ครึ่งหนึ่งหรือเอา1 ใน 4ก็พอ อย่างแน่นเลย กรอบ กะหล่ำนี่เดี๋ยวเราจะซอยแบบบางๆเนาะ ซอยอ่อนๆซอยบางๆ
โอ้
1 ใน 4ก็พอ เยอะ ซอยอ่อนๆแบบนี้นะซอยบางๆ เวลาผัดแล้วเด็กๆเขาก็จะชอบนุ่ม นุ่มวุ้นเส้นหมูวุ้นเส้นก็นุ่มกะหล่ำก็นุ่มหวานเนาะ
ตัดใหม่
สดใหม่เพิ่งตัดมาเลยเนาะกะหล่ำที่บ้าน เราปลูกอยากปลูกกะหล่ำเองแล้วก็เนี่ยไปซื้อพันธุ์มาจากร้านค้าร้านต้นไม้ที่เขาเพาะขาย กล้าละบาท2 บาทเนี่ยแล้วก็เอามาปลูกไว้ เนี่ยพอแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เอาไปล้างเนาะล้างนี่กะหล่ำที่เราล้างซอยแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะออกมาเป็นเส้นบางๆอย่างนี้นะคะบางๆไม่ต้องซอยหนานะเวลาทอดเวลาผัดแล้วมันจะนุ่ม นี่ มีอันนึงเพิ่มมานึกได้ นี่มะเขือเทศ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะมะเขือเทศเพราะว่าเวลาผัดนี่มันจะออกหวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวอร่อยเนาะแล้วก็นี่เดี๋ยวเรา นี่จะทุบกระเทียม สับ ทุบกระเทียมสับอันนี้เอาไว้เจียว ก่อนที่จะลงอุปกรณ์อย่างอื่นเนาะ พักละเนาะ กระเทียมทุบสับใส่ นี่กระเทียมหอมละเนาะแล้วก็เหลืองหอมละใส่หมู ใครชอบหมูสับเยอะก็ใส่เยอะตามปริมาณเนาะ แต่เรานี่ไม่ค่อยหมูไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเราก็เน้นผัก เพราะเวลาผัดมาทีไรนี่หมูมันจะเยอะทุกที <laughs> ปรุงรสด้วยซอส ใส่ ไม่ใช่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอส นิดหน่อย แล้วก็ผัดต่อจนหมูหดตัวอีกนิดนึงเนาะ ก็เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะยายหมูอ่ะ <laughs> ยายอยู่ในถ้วยเหมือนไม่เยอะ นี่กะหล่ำ อย่างเยอะเลยครึ่งหัว มะเขือเทศลงไปเลยเนาะ อันนี้มันมะเขือเทศลูกใหญ่เวลาผัดไปมันก็ จะสุกช้าแล้วก็ผัดพร้อมกะหล่ำเลย เดี๋ยว น้ำมะเขือเทศออกก็จะมีรสชาติหวานเปรี้ยวนิดๆนะอร่อย
จะลูกใหญ่มากจะเคยเก็บ
มะเขือเทศลูกใหญ่จะออกหวาน มีความเปรี้ยวนิดหน่อยนะก็จะพอดี กะหล่ำก็เห็นกองๆอย่างนี้เดี๋ยวก็ยุบหมดเนาะ <laughs> ผัดไปเดี๋ยวก็กะหล่ำยุบเนาะสีกะหล่ำก็จะใสละ น่าทาน ถ้าใครจะชอบกินแบบกรอบๆก็ซอยแผ่นใหญ่ก็ได้เนาะซอยแผ่นใหญ่ ก็ได้แต่นี่เราแบบนุ่มๆเด็กๆเขากินง่าย เด็กๆเขาก็จะกินง่ายก็จะนี่แหละนุ่ม ชอบ เพราะเด็กๆนี่เขาจะเวลาทานข้าวนี่เขาจะชอบอะไรที่แบบไม่ต้องได้เคี้ยวเยอะอ่ะ ไม่ต้องแบบเคี้ยวยากๆเนี่ยเพราะว่ากว่าจะกินนี่ก็โอ้โห หลอกล่อสุดฤทธิ์เพราะว่า ไม่ค่อยทานข้าวกันเด็กน้อย ผัดกะหล่ำนุ่มๆผัดกะหล่ำนุ่มๆ น้ำกะหล่ำก็จะออกละ ผัดละอ่ะแล้วก็นี่อ่ะ ต่อไปแล้วก็เอา วุ้นเส้นใส่เข้าไป ใส่ละก็ใส่น้ำมันหอย ก็ประมาณช้อนหนึ่งนะช้อนโต๊ะช้อนแกง พอวุ้นเส้นใส่น้ำที่มีอยู่ก็หาย <laughs> เพราะว่าวุ้นเส้นเขาจะดูดน้ำเข้าไปในเส้นหมดเลยเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็น เมนูใส่วุ้นเส้นแล้วอร่อยเนาะ เรียบร้อยแล้วง่ายๆ เนาะ เมนูเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเลย เรียบร้อยแล้วของผัดกะหล่ำวุ้นเส้นเนาะ นี่ เห็นวุ้นเส้นสีใสๆน่าทาน เนาะก็นี่กะหล่ำซอยบางๆเนาะแล้วก็ ใส่มะเขือเทศนิดหน่อยอันนี้ก็ตามความชอบเนาะถ้าใครไม่ชอบ มะเขือเทศก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือบางคนก็ไม่ชอบวุ้นเส้นหรอก แต่ใส่น่ะจะนุ่ม เนาะก็จะเป็นผัดกะหล่ำธรรมดานะถ้าไม่ใส่วุ้นเส้น แต่ถ้าใส่วุ้นเส้นก็จะเพิ่มความนุ่มความหอม แล้วก็รสชาติ มันก็จะกลมกล่อมในน้ำกะหล่ำน้ำ ซอสซีอิ๊วที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะดูดเข้าไปอยู่ในวุ้นเส้นเนี่ยมันก็จะมีความรสชาติกลมกล่อมอยู่ในนั้นอร่อยมากเนาะอันนี้ก็ลองทำกันดูนะคะเมนูง่ายๆเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเนาะ ขอบคุณที่ติดตามเนาะอาหารเหนือครัวยายนอม แล้วก็ติดตามเมนูต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรเนาะ
มันคืออะไรครับ